โอ้ให้มันเย็น
สวัสดีครับพี่น้อง ครับมื้อนี้พอดีว่าผมว่าจะมาตึกปลากระบอกครับพี่น้อง นี่ครับอยู่หน้าประตูนี่ครับเต็มเลยครับ แต่บ่รู้จะตึกได้บ่เพราะว่ามันมีไม้หลายครับ พอดีเรือเพิ่นก็จะมาลากปลากระบอกครับเห็นผมถือแหก็เลยไปเลยครับ เดี๋ยวพี่ตูจินั่นเดี๋ยวพี่ตูใจเย็น จังหวะให้ดีก่อน การพลาด ตอนนี้ไม้ก็เต็มคลองเลยครับน้ำมันแห้ง แมคโครมาโกยไม้ขึ้นเต็ม ไม้โพครับ บ่ฮู้ว่าจะได้บ่ โอ้ยหมาก็ได้มาชนกล้อง <laughs>
ตุ่มตรงนี้นั่นนะมืดเนาะ
เอาตรงนี้เลยเหรอ
ไม่เอาตรงนี้เลย เอาตรงนี้ข้างหน้า
ไม้เก่าจะอยู่ไหมเนี่ย
ต้องลงนะช่วยต้องลงด้วยนะ
ครับ แล้วไม้เก่ามันจะนั่นไหมเนี่ย
ไม่รู้ เสียงโอ้โหทีแรกเลิกมุดเลย ฟ้าฟ้า นี่มันไปน้ำมันเริ่มไปแล้ว ป่ามันเริ่มไปแล้วเนี่ยน้ำ
ก้อนแค่นี้พอไหม ก้อนแค่นี้พอไหม
เดี๋ยวก่อน
เดี๋ยวผมเสียเอาไอ้ก้อนหินโยนครับโยนล่อให้มันเตือนครับทีนี้ให้มันเตือนไปครับ เอายัง
ไปรอท่าก่อน
เอาพี่ตูไม่ใส่นินจาเผื่อมีแก้ว
ก็นั่นแหละ ก็ต้องว่าทอดเองไม่ยอมทอด
ไปอีกใกล้ๆเลยจอๆเลย พี่ตูเราไป จับ ตั้งรักไว้ก่อนครับพี่น้อง เห็นนะวันนี้โยนเนาะ
ต้มข้างในเลยแป๊บน้ำนู่น
แป๊บเลยแป๊บน้ำใช่ไหม
เอา
ยัง ไม่ออกไปหมดเลยเต็มอยู่เนี่ย
เอามา
เต็มเลยเต็มเลยเต็มเลย
มาดิ
เดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยว
ลงมาดิ เร็วๆ
โอ้ยกล้องผมกล้องผม
โอ้โหไม่ออกโอ้ยตายห่าแล้ว ไม่ออกหรอกมัน
มันไปที่ผมใหญ่อยู่เนี่ยมันยังไม่ออกไปเลย
ก็นั่นแหละ ตอนนี้ ไปนอนไปไล่ริม ไว้จะไปเหยียบนะ ไว้เอา นู่นริมแรกเลยนู่นเลย
ไม้
ริมแรกเลยริมนู้นเลย
ไม่ใช่ต้นไม้นี่ปัญหาเนี่ย โอ้ยไม้เต็มเลยพี่ตู่
โอ้ยพอได้อยู่ ไปทางนู้นเลยนู่น
เดี๋ยวไม้เต็มเลยเนี่ย
ไล่ตีนแห่ไปก่อนดิ ดูแลไล่ตีนแห่ไป ไล่ตีนแห่ไปก่อน ไล่ให้ตีนแห่มันลงไว้ก่อนดิ ไล่ตีนแห่ไปก่อน
ครับ มีไม้ตรงนี้
นี่ทำดีๆงามเลยเนี่ย นะ
ครับ โอ้โหไม้
โอ้ตรงนี้โคตรลึกเลย เนี่ยทำดีๆงามเลยแหละ ทำเพื่อทอดแห่
ครับ
หิน มีหินนะตรงนี้
เต็มเลยมีแต่ไม้ อันเดียวกันปะ อันเดียวกัน ไปไกลเลยพี่จุขึ้นให้จบๆไปเลย
มันไม่จบ ดุกดักดุกดักอยู่
นี่มันโผล่ตรงนี้เมื่อกี้เนี่ยแหมัน ดินแหมันเลิกขึ้นอ่ะ
เดี๋ยวต้องค่อยๆดึง อื้อหือ ติด ทำนะ
ได้ไหม
เหี้ย แม่งมันออบอกว่าเฮ้ยถ้าแม่งเขาออเว้ย แม่งก็ออเดี๋ยวไปที่เขาแม่งเขา แม่งเขาปลาออนะ
ตรงนี้ลึกมากเลย อุ้ยปลาเต็มเลยเนี่ย
เนี่ยติด
ติดเยอะ
ไปดิ ตรงนั้นน่ะ
เดี๋ยวนะแป๊บนึง
ติดเนี่ย ไม่หลุดนี่ จับแผลนี่ไม่หลุด
น้ำลึกมากเลย เนี่ยอยู่กับผมเนี่ย
ปลาอะไรเนี่ย ตอนนี้ที่ผมวาง
ฮะ
นี่ จับแผลไว้แล้วก็กด
ไม่ตื่น
โอ้ยพี่ก็ไม่เห็นไปเยอะ ไม่หลุด
โอ้ย
อะไร
เล็กอะไรเนี่ย
อันนั้นช่างมันก่อนเล็กเหลือ ช่างมันเนาะ
โอ้ ไม่ต้องเลือกเลย
ยังรื้อไม่ได้เดี๋ยวไม่โคมาอีก เดี๋ยวให้มันโคสว่าง ยังรื้อไม่สำเร็จแล้ววันนี้
เนี่ยกำลังไว้ครับ ว่าไปโคจะไม่รอบนึง
ฮะ
ไปโคจะไม่รอบนึง
ต้องมาดิมันยังไม่เสร็จ
อ่ะ
ติดโควิดไม่รู้เนี่ย ต้องจับแผลไว้ จับแผลแล้วก็กด กดแผลไม่หลุด
ไม้มันเยอะ
ไม่หลุดว่ะ
ตรงไหนอีก
ใช่ใช่เพราะแผลไม่หลุด
เอาไปสากนั่นน่ะ อุ้ย ใช่ป่ะ
ใช่
เอาไปปล่อยในบ่อ
ไม่ปล่อยอ่ะ
มันเยอะไง
เป็นหินแล้วอ่ะ
เยอะมันเป็นไม้ เดมาเนี้ย
ขอขาดเลย กดแหไม่หลุดเลย
หลุดได้ไง มีแต่ไม้ เดี๋ยว อันนี้แน่นเลย
ฮะ
อันนี้แน่นเลยเดี๋ยว
หินหรือไม้ มันเยอะอะไรขนาดนี้วะ
ปลาเลยไม้
ปลาไม้ ไม่ได้เรื่องไม้เยอะเกินเนี่ย ปลาก็พอได้ แต่ไม้มันเยอะเกิน
เยอะจัด
ไม่คุ้มค่าเหนื่อยเลยเว้ย
ออกไหมไม้มันหลายปวดครับ ไม้เพียบเลย ติดเต็มมีแต่ไม้ นี่ครับ โอ้ โอ้ได้แผลเลยผม
ได้เหมือนกันเนี่ย
เพียงบาท เพียงบาท เข็มคอเลยน้ำเข้าคอ <laughs> เดี๋ยวปลดครับพี่น้องไปเนี่ย
เรียกไปปลดที่เตียน
อ๋อครับครับ
ปลดที่เตียนป่ะ
ปลดที่นี่ก็ได้
ไอ้สาก สักป๊อก เดี๋ยวไล่ระเบิดลงไป ไล่ไม้ไล่อะไรลงไป
โอ้ไอสาก
ตัวใหญ่ด้วย กระบอกใหญ่สวยนะ นี่สเตียนมึงเอ้ย
เอาอีกไหม
มันไปแล้ว
โอ้โหน้ำเค็มปิดเลยขมคอเลย
ลองไปดูบอกไอ้ที่ก็ไม่เห็นเดี๋ยวมันเปิดน้ำออกปะ
เสียงแหขาด
เฮ้ยบอกใหญ่ดีวะ นะ บอกตัวสวยนะ บอกสวยวะ โชคดีไม่มีปลาทิ่มมือเรา
พี่น้องลูกไอ้สากครับ ลูกไอ้สาก
จากในคลอง
เอาไปปล่อยในบ่อไหม
ไม่เอา ปลาคลองบอกปลาคลอง
ปลาคลองไอ้สากคลอง
อยู่ก้นดิน
โอ้ทำไมไม่เยอะนี่จ่อยเลยแจ๋วเลยเมื่อกี้นี่น่าจะครึ่งหลัวแล้วมั้งเนี่ย มันเยอะจริงๆเนี่ย
ปล่อยปล่อยปล่อย
ดิน นี่มดอยู่
ไม่อยู่
ไปครับพี่น้องไปเบิ้ง ครับพี่น้องบาดดิน มันติดไหมครับคำว่าติดไหมเนี่ยโอ้ยอาญาเลยครับมันหลายหลายครับ มันไงสากตัวนี้ ไอ้สากเข้ามาจากไหนวะเนี่ย <laughs> ไอ้สากคล้องครับพี่น้อง เดี๋ยวพี่น้องเบิ่งจะว่าบ่เสียว่าเป็นคล้องเลยพี่น้อง คล้องครับ ตึกในคลองเลย
นี่แหละปลาอย่างเงี้ยมันเข้าวังในตรงกระจาก
ไปครับไปเบิ่งบ่ออีกบ่อหนึ่งครับห้ามันขึ้นครับ นี่นะครับสรุปแล้วแต่ซ้ำนี่แหละพี่น้องอีกประตูหนึ่ง บ่เปิดน้ำเขาครับก็เลยบ่ได้ครับ พี่ตัวเราให้อันนี้มาตัวหนึ่งกุ้งใหญ่ ตัวบักใหญ่นี่ ให้เบิ่งไอ้สากที่จริง ด่างแล้วโอ้ตายง่ายแท้ ตายแล้วแข็งแล้วพี่น้อง <laughs> ไอ้สากน้อยไอ้สากน้อย เนี่ย ตัวยาวเนาะขนาดตัวน้อยๆก็ยังยาวอยู่เนาะ โอเคนะครับผม ดีมาก เลิกแห ผู้ปากประตูว่าประตูเลยครับ ประตูเราโทรนำว่าปลากระบอกขึ้นหลายครับพี่น้อง ไม่หลายครับพี่น้องเอาบ่ทันนะประตู น้ำกำลังออกไปครับ วันนี้ปลามันมาออกอยู่หน้าประตู โอเคนะครับผม พบกันที่หน้าครับผมสวัสดีครับ